แหมถ้าจะให้เรียกเค้กสูตรนี้ว่าเป็นเค้กก็คงจะไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเค้กสูตรนี้ไม่มีส่วนประกอบของแป้งแต่อย่างใดครับ ส่วนประกอบของเค้กสูตรนี้มีแค่ช็อกโกแลตครับ แล้วก็เนยน้ำตาลแล้วก็ไข่เท่านั้นเองครับ ความร้อนที่เราใช้อบไม่สูงมากนะครับ แค่หนึ่งร้อยสี่สิบองศาเท่านั้นเองครับเตรียมถ้วยอบคัพเค้กไว้นะครับ แล้วก็นำช็อกโกแลตไปละลายโดยการตั้งบนหม้อที่มีน้ำร้อนครับ พอช็อกโกแลตเริ่มละลายก็ใส่เนยตามลงไปครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็ยกออกมาพักให้เย็นลง แยกไข่แดงไข่ขาวนำส่วนของไข่แดงลงไปผสมกับส่วนของช็อกโกแลตที่เย็นลงแล้วครับ ส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับ เราก็จะเอาไปตีกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตีไม่เยอะนะครับ เราใช้เครื่องตีแบบนี้ครับ handheld mixer นะครับ สะดวกสบายครับ หัวตีเขาจะมีแบบที่เป็นตะกร้อเพื่อเอาอากาศเข้าไปใช่ไหมครับ เอาละครับ ขึ้นมาจนเป็นลักษณะนี้ฮะ เป็นฟองๆนะครับ ไม่มีส่วนประกอบที่หนักๆแล้ว ใส่น้ำตาลนะฮะ ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ พอส่วนประกอบเขาหนักขึ้นแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปครับ เนียนแล้วนะครับ แล้วก็นำเข้าอบครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครับ อ่าแล้วครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะฮะ ตอนนี้เค้กของเราเนี่ยยังหน้าตาบวมๆอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องนะครับ ผลเจาะรูตรงกลางเล็กน้อยนะฮะ เห็นไหมครับ เนื้อเขาจะเป็นหยุ่มๆนะครับ แล้วเราก็ขูดไอศครีมลงไปครับ ง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของคัพเค้กนะครับ กับเมนูช็อกโกแลตมูสอบและไอศครีมวานิลาครับ